ตอนนี้น้องโดล้าก็มาฮอดฮ้านเพิ่นแล้วเด้อ เข้ามาเลย เข้ามาเลย สบายดี น้องโดล้าสิไปฮ้าน เดี๋ยวมาบอกเด้อว่าสิซื้อหยัง พาทุกคนรอชมเบิ่งเด้อ ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ หมอกหลายขนาดเนาะ
น้ำฝนก็ฝนมาอีก ฝนลอยมาแล้ว โอ้ น้ำจะท่วมนาเขาเลยเด้หั่น แม่นบ่
ผู้บ่าวบีบแตรใช่ไหม <laughs>
ไปดิ
น้ำท่วมนาแล้ว ฝนตกหลายโพด น้องโดล้ากับแม่กำลังขึ้นรถจักรไปซื้อของขวัญให้พ่อ ทุกคนรอชมเบิ่งเด้อว่าน้องโดล้าสิซื้อหยัง ตอนนี้เฮากำลังขับรถไปร้านค้าเนาะ ถ้ารอเบิ่งเด้อว่าน้องโดล้าสิซื้อหยัง น้องโดล้ากับแม่ได้ยินเพิ่นว่ามันบ่เป็นแล้ว มันใส่บ่ได้แล้วหั้นนะ น้องโดล้าก็เลยซื้อมาให้ รอชมเบิ่งเด้อ มันสิแม่นหยัง น้องโดล้ากำลังเดินทางไป เบิ่งคนรับส่ง ไปไกลไปไกลมาก เขาเจ้าจะปล่อยช้างมาให้
แต่ว่าจะเป็นหน้าแล้งได๋ หน้าฝนเขาเจ้าจะบ่เอาออกมา หมดละบ่อีหล่า
หมดแล้ววะ
มาช้าก็คือหมด ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง 7 โมงยัง
แวะซื้อข้าวปุ้นซะก่อน
ถ้าว่าโชคดีแล้วได้กินมามื้อใดก็น่าจะหมด
ไผแวะมากับแวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ
เพิ่นได้ขายดีดีได้ ฮ้านข้าวปุ้นนี่ได้ คันว่ามาประมาณ 7 โมงหรือ 8 โมงนี่ถือว่าหมด แม่น้องโดล้ามาแต่ละเทื่อละหมด คันมาแต่เช้า 6 โมงแล้วน่าจะได้กิน
อันนี้บ่แม่นของขวัญให้พ่อเด้อ อันนี้บ่แม่นเขาเจ้าแวะซื้อบ่นี่
ฮะ ซื้อกับปุ้นอีกเนาะ
อ้าวมานี่
ได้ขายดีเนาะ
มา
อยากไปอันนี้นะ หลัก 6 มหาไซนี่
บ่
ย่านมันเบิด
เอา ได้ขายดี
เออ ขามาได้ บ่ได้กิน
ได้ขายดีขนาดอาหารนี่
มาตลาดเดียวเลย อยู่ในเมือง
เฮามาแต่เทื่อบ่ได้สู่สิเห็น
เฮ็ดละบาดนี่เนาะ
แหม ราคามากแพง
โอ้ แล้วเป็น
เอ้า นั่นแหละ
ปลากะโลเท่าใดละ ปลาก็ได้
แม่นแหละ ถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน มาแต่ขายหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย ได้มาตามกล้วย
ตลาดมหาไซนี้ ถือว่าซ่ำนี้ตลาดมหาไซถือว่าคนอยากเบิดแล้วเนาะ เอาน้ำมัน จัดการให้เพิ่นก่อนซะ เพิ่นคือสิฟ้าว เด้
เด้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ไปมันเจ็บ
บ่แจ้งก็มาปลุกเจ้า เห็นบ่ ดี ดี นั่นแหละจะเฮ็ด หามาจากชื่อมันบ่ยัน
ได้ขายดีขนาด
เออ เจ้าก็ยังมาขึ้นมา เออ ใช่แล้วนี่ลูก
แวะซื้อตะกี้เลยจบ
เอา 10,000 เท่านั้น
เฮ็ดข้างแน่ได้ไป บ่มีน้ำมากินบ่ได้อีกบ่
เอ้ย ก็มันลงเฮือนอันนี้นะ
เดซ่าน อันนี้ทั้งเมือแม่ใหญ่แน่ หลานแน่ ลูกแน่ ลูกก็จ่มอยู่เด้ แม่ ไกลไปทางนั้นนะ ซื้อข้าวปุ้นมากินเด้อย่า
มาแต่เทื่อบ่ทันจักเทื่อ
มาเทื่อใดก็ว่า
เบิด
ขายดีอีหลีได๋
ขายดีแซ่บ
หากแต่ว่าบ่อนอื่นก็มีคือเดียวเนาะ หากแต่ว่าอยู่นี่ขายดี แม่ค้าก็ใจดีนะ ยิ้มหวานอีก เว้าหวานอีก เฮาก็เลยมาอุดหนุน ความเว้าความจาเพิ่นอ่อนหวานเท่าใดเพิ่นนี่ได๋ โอ้ย ยังวะ
เว้าได้ขายเครื่องก็เป็นตาบางบอดนะ บ่
แม่น แม่น
ไผกายไปกายมาเข้ามาอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ
อยู่อาณากายบ้านโคกมา อยู่ຂົວน้ำพี ຂົວໜອງສະຕາວເນາະ.
ເສັ້ນທາງບ້ານພີດ ບ້ານພີດນອກ ນ້ຳພີດ <laughs> ໃກ້ກັບຂົວໜອງສະຕາວ. ຂົວໜອງສະຕາວຈະຢູ່ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
ສາວດຽວນັ້ນອີກ ຢູ່ນີ້ຜູ້ດຽວນີ້ ຜູ້ຊາຍກໍຜູ້ດຽວເດ້ ຫຼ້າກໍຢູ່ຫັ້ນ ຜູ້ຊາຍນະກໍໄດ້ ກົກກໍຢູ່ຫັ້ນ ຜູ້ຊາຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດກັນເນາະ?
ອັນນັ້ນ 7 27.
ມີຮອດ
ເອົ້າ ຕິດໜີ້ໄວ້.
ເບິດ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຕິດໜີ້ໄວ້.
ເຈົ້າເອົານ້ຳເທົ່າໃດ?
ເອົາສາມຖົງ.
ເອົາແຕ່ນ້ຳແມ່ນບໍ່? ເພາະວ່າເຂົາ
ມາຍັງໄກວ່າບໍ່ມີເງິນ.
ໃຫຍ່ທາງເຮືອນເດ້ ແລ້ວກໍລູກເຕົ້າເຮົາເດ້.
ແມ່ນນະ. ເວົ້າລະກະມາຊື້ຢູ່ຕະຫຼອດນີ້ ຖ້າແມ່ນໃຜສົນໃຈທັກເຂົ້າມາໄດ້ເດີ ສາວໂອເຄເດີ.
ຖາມກ່ອນລະໂສດບໍ່? ໂສດ
ໂສດແນ່ນອນ.
ຕອບແທນເຂົາເຈົ້າອີກໄດ໋. ບາງທີເຂົາເຈົ້າມີແຟນແລ້ວໄປຮູ້ເນາະ. ເອີ ເດ້
ຍິ້ມຫວານໃສ່ເດີ FC ຝັ່ງໄທເພິ່ນເບິດເວລາເອີຍ.
ຜູ້ບ່າວໄທເດ້
ແນະນຳຕົວເດີ.
ນີ້ເບີລາວນີ້ ໂທມາໂລດ. ເອີ ໂທມາຈີບໂລດ ນີ້ເບີລາວ.
ບໍ່ແມ່ນຖືກແລ້ວ.
ນ້ຳເທົ່າໃດ?
35 37 ລວມທັງໝົດ 37.
ແມ່ໄປເຈີອັນ
37 ໄລ່ ໄລ່ຖືກໂລດ. ຫາກຍາກທຸກມື້ແຫຼະ ເຂົ້າປຸ້ນກໍໄດ້ ມັນບໍ່ພໍໄດ້ມາ ໄດ້ມາທາງເສັ້ນນີ້.
แม่ไล่ผิดอีกแล้ว
แม่ละไร
เทื่อที่หนึ่งว่า27เทื่อที่สองว่า37สุดท้ายก็เป็น
จักเลขอย่างสิออกว่าบัตรที่ออกละ39
39 เออ ถ้าว่าไปซื้อหวยคือเขาสิบ่ถูก
โอเคขอบใจขอบใจ
ไป เดินทาง
39,000
ไป <laughs> ไปซื้อของขวัญให้พ่อต่อ ไปไป น้ำไหลขนาดเลย
เข้าไปสู้หน้าข้าเจ้าแล้วทางนั้น อันนี้จะเลยบ้านน้องโดล่ามาเลย อันนี้จะเป็นครัวน้องสตาว
ใกล้ๆกับร้านข้าวปุ้นเมื่อกี้นี้เลย ไปปุ๊บเดียวก็ฮอดร้านเพิ่นแล้ว
ทางผู้ชาย
ไผกายไปไกลมากก็อุดหนุนเพิ่นเด้อ
ไปต่อ
ไปต่อ ไปซื้อของขวัญตามหาของขวัญให้พ่อ ภูมิใจเลยลูกสาวซื้อให้เนาะ
จักจะดีใจจักจะเสียใจเนาะ
ไปต่อ วิวก็งามงามธรรมชาติ เอเข้าสู่เมืองมหาไซแล้ว เมืองมหาไซแขวงคำม่วน ตอนนี้น้องโดล้าก็มาฮอดฮ้านเพิ่นแล้วเด้อเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เขาเจ้าไปอยู่ห้านซ้ำ
เดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
น้องโดล้ากับแม่กำลังกลับบ้าน เพราะว่าได้ของขวัญเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิเมือเซอร์ไพรส์พ่อ แล้วให้ทุกคนกันเด้อว่าน้องโดล้าซื้อหยังให้พ่อกันแท้ เบิ่งเขาเจ้าดำนา FC เห็นบ่
ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อปากดังบ่ได้ เดี๋ยวพ่อ พ่อ พ่อ มาเอาของขวัญ มาเอาของขวัญ
<laughs> ตะลึงแล้วบาทนี้ ถ่ายเอา
ซื้อ สาม
เอาจากเส้น
สี่
เป็นอะไร รู้สึกเป็นอะไรของขวัญ
ตื้นตันใจ เว้าจะบ่ออก
จนบ่เบิ่งกล้อง
คลิปนี้ก็มีพຽงเท่านี้เด้อ น้องโดล้าก็สิกินข้าวกินน้ำก่อน เบิ่งพ่ออยู่ปากเลย คือสิเครียดนี่
ของขวัญ
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโดล้าด้วยเด้อ
ร้อนเข้ามาตอนนี้
ฝากขอบใจสำหรับ FC ทุกคนเด้อ ที่เข้ารับชม เข้าติดตามน้องโดล้าเด้อ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ น้องโดล้าไปก่อน บ๊ายบาย